ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาคุณดำน้ำลึกไปกับหนึ่งใน comeback ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ยานยนต์ Ferrari สามร้อยแปด GTS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ชื่อนี้เป็นตำนานที่ Ferrari นำกลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งผสาน ดี เอ็น เอ อันคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะสุดเร้าใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ Ferrari หรือแค่คนที่รักรถสวยๆ คันนี้คือหนึ่งในรถที่คุณต้องรู้จักให้ได้ เริ่มจากดีไซน์กันก่อนเลยบอกได้เลยว่านี่คือผลงานศิลปะ Ferrari สามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณของ สามร้อยแปด GTS ดั้งเดิมจากยุค เจ็ดสิบ ได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมแต่งแต้มความล้ำสมัยเข้าไปอย่างลงตัว เส้นสายด้านข้างยังคงเอกลักษณ์เดิม ฝากระโปรงหน้ายาว ตัวรถเตี้ยเรียบเส้นลิ่มชัดเจนและหลังคา Targa ถอดได้ที่เป็น signature แต่ถ้าคุณสังเกตให้ดีจะเห็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวเฉียบแหลมเข้ากับฝากระโปรงที่มีเส้นคมชัด ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายสี่ดวงในแบบใหม่ที่ล้อมกรอบด้วยเส้นเลดให้ความรู้สึกไฮเทคสุดๆ ท่อไอเสียอยู่ตรงกลางบ่งบอกถึงความแรงและคาร์บอนไฟเบอร์ที่ประดับทั่วทั้งคันไม่เพียงช่วยลดน้ำหนัก แต่ยังเพิ่มกลิ่นอายของสนามแข่งอีกด้วย โดยรวมแล้วเป็นดีไซน์ที่ดุดันแต่ยังคงความสง่างาม สไตล์เฟอร์รารี่อย่างแท้จริง เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะได้พบกับการผสมผสานระหว่างความเรโทรและความล้ำสมัยอย่างลงตัว พวงมาลัยทรงก้นแบนมีปุ่มควบคุมแบบสัมผัส และด้านหลังเป็นหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ทั้งมาตรวัดคลาสสิกหรือข้อมูล telemetry ล้ำยุค ยังมีดีไซน์ที่ได้แรงบันดาลใจจากเกียร์แบบ Gated Shifter แบบดั้งเดิมด้วย แม้ตอนนี้จะกลายเป็นที่เลือกโหมดขับขี่และปุ่มควบคุมเกียร์ไฟฟ้า หลังคา Targa ถอดเก็บได้อย่างเรียบร้อยเปิดพื้นที่ห้องโดยสารรับลมอย่างเต็มที่ วัสดุที่ใช้ก็สุดพรีเมียม ทั้งอัลคันทารา หนังเย็บมือและอลูมิเนียมขัดเงาเบาะนั่งเตี้ยแบบรถแข่งเน้นการควบคุม และแม้จะมีหน้าจอ Infotainment ขนาดกระทัดรัดที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แต่ก็ไม่ได้รบกวนความรู้สึกขององค์การเป็น รถขับสนุก เลยทุกอย่างถูกออกแบบมาให้เน้นคนขับเป็นศูนย์กลาง ซึ่งนั่นแหละคือ Ferrari ตัวจริง เปิดฝากระโปรงหลังดูเครื่องยนต์แล้วคุณจะอึ้ง Ferrari สามร้อยแปด GTS ปี สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบไฮบริดที่พัฒนาขึ้นใหม่ทั้งหมด เป็นเครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังรวมถึง เจ็ดร้อยสิบ แรงม้า สะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคพลังงานสะอาดของ Ferrari โดยไม่ลดทอนสมรรถนะแรงบิดมาแบบทันทีทันใดช่วยให้การเร่งแซงในช่วงกลางทำได้อย่างมั่นใจ อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง เพียง สองจุดแปด วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบช่วงล่างแบบ Active Chassis น้ำหนักเบา และระบบควบคุมการลื่นไถล Side Slip Control รุ่นล่าสุดช่วยให้รถเกาะถนนอย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทางโค้งบนเขาหรือในสนามแข่ง เรื่องเสียงเครื่องยนต์ก็ต้องพูดถึง แม้จะไม่ใช่เสียง วี แปด คำรามแบบดั้งเดิมในยุค เจ็ดสิบ แต่ วี หก Hybrid ตัวนี้ถูกปรับแต่งให้มีเสียงแหลมเร้าใจในรอบสูง พร้อมเสียงมอเตอร์ไฟฟ้าที่เข้ามาเสริม ทำให้เกิดซิมโฟนีใหม่แห่งโลก Ferrari ที่ฟังแล้วหัวใจเต้นแรงไม่แพ้รุ่นคลาสสิก ในด้านราคา Ferrari สามร้อยแปด GTS ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ สามแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราว สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท แต่หากเลือกตกแต่งเพิ่มตามสไตล์ส่วนตัว ก็สามารถทะลุ สี่แสน ดอลลาร์ได้อย่างง่ายดายสำหรับราคานี้คุณไม่ได้แค่ซื้อรถ คุณได้เป็นเจ้าของประวัติศาสตร์ที่กลับมาเกิดใหม่ในรูปแบบที่ล้ำสมัยที่สุด Ferrari ยังแจ้งมาว่าความต้องการล้นหลาม โดยเฉพาะในหมู่นักสะสมและลูกค้าประจำ และนั่นแหละครับคือการคืนชีพอันงดงามของตำนานที่กลับมาพร้อมพลัง เทคโนโลยีและสไตล์แห่งอนาคต Ferrari สามร้อยแปด GTS ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือคำประกาศ แห่งความเป็น Ferrari คอมเมนต์กันเข้ามาเลยครับว่าคุณคิดอย่างไรกับการคืนชีพของ สามร้อยแปด รุ่นนี้สมศักดิ์ศรีกับชื่อเดิมหรือไม่ คุณจะเลือกรุ่นนี้แทน สองร้อยเก้าสิบหก จี ที บี หรือแม้แต่ไดโนรุ่นคลาสสิกหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวเด็ดๆในครั้งต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ